ขอความเจริญรุ่งเรืองในศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแก่เพื่อนสัตธรรมิกตลอดทั้ง ท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้
บาดนี้ สุภมังคลาลัม อาติเรกชัยศรี สวัสดีลาภา สองเถิงถ้าเลืองมือ จังได้ถือเอาแก้ว สามดวงยังกะมอม จอม เกตเก่ามโน น้อมโนภา มาแล้วสักกากุม บรมยอดนาโถ อาภิสัมโพธิง มิงโลกากวง ประทีปดวงแสนสวย องค์พระธรรม สัตถุศาสตร์สังฆปาดเปื้องหู ผู้เห็นแจ้งย่างตาม น้ำว่าสงสีสอยเทียนธรรมอันลำค่า เป็นนาบุญโลกไต ยังเหลือไว้ บ่เสื่อมสิ้น เฮาได้ยินโสดซองสาบเสือน้ำส่ง องค์พระหูสุตตาแตกคำขนานแจ้ง โสธิแสงใสเหลื่อม จันทารัง พุ่งผ่าน โชติปัญโญญาณ สองอีสานภาคพื้นสยามกวงแก้วไก่ สถิตในอารามกวงไตรสิกขาแห่งอาวาสอำเภอคำตากา สาธาซอยซื่นใส ยังอำพายเพียงโพน ทำโส พนอันทวนที เมืองสกลทวาปี สีพิสูจน์ผ่องแผ้ว มณีแก้ว แห่งอีสาน โอ้ สิบนิ้วพนมน้อมเกตกราบก้มมานาสการสุมีท่าจารย์ประสงค์อีสานจากขานไข วิสุทธิสงฆ์เป็นอุเอกองค์ธรรมวินัยสืบศาสตร์พระไตรแห่งยุคสมัยเถราจารย์สงฆ์ผู้แตกฉานด้วยปัญญาญาณแจ้งสองสิกขาทั้งสองคันธาธุราวิปัสสนา พมมาจารีถวายชีวิตพระศาสดาปฏิปทาสองทางปัญญาวินัยนิกร สุดแสนอ่อนสอนย้ำเพื่อนเทศสอนแสดงธรรม กล่าวด้วยถ้อยคำนำอมฤตสุนจิตใจ ยโชติปัญโยมหาเทโรผู้เฮืองใส จันทารังแจ้งวิสุทธิแสงมณีอำไพ ส่องดาวแดนใดสว่างไปไกลถึงอินพรหม อันอัคยมบรมธรรมานุสาสนีทั้งแปดหมื่นสี่แจ้งแจบคดีทั้งโลกธรรมพระสังฆเจ้านำชนผู้เข้ามาน้อมนำชักจูงเข้าใส่ธรรม ด้วยอภิสัมปัญญา ญาณ โอ้ยนอ ละทาน ผู้ฟังเอ๋ย ฟังเด้ออันว่าสังฆเจ้า ผู้ล้อมเหล่าพหูชนเมืองสกลทวาปี ประเสริฐศรีวัดทรงซอยธรรมคุณนำมาหอย แฟนเมืองให้เฮืองหุง พาดุงศาสตร์พุทธเจ้า บ่มีเศร้าดอกเสื่อมสูญท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย โอ้นอจังมานามกองทานอาจารย์ใหญ่สมภพผู้แจ้งจบในธรรม เทระคุณผู้บุญกวงชนทั้งปวงได้หวนหู น้ำครูอาจารย์ใหญ่เป็นผู้ไข ปองทาง เป็นผู้ไข ปองทาง ทั้งแจ้งสว่างตาเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้นอคือดังเพ่งเพียงฟ้าสุรภาเฮืองใส เทศนากันได้ กะลงใจผู้ฟังแล้วเป็นคือดวงมณีแก้วใสงามโชตระงานสองอีสานภาคพื้น สองอีสานภาคพื้นพญาต้อยตื่นพระธรรม ผ่านเดิย ผ่านเดิยผ่านเดิย ด้วยสังฆคุณโอบเอื้อเกื้อหนุนแผ่บารมีเมืองอีสานเฮานี้สุขาวิวัฒน์พิพัฒสมัย สมฉายานามประสงค์สยามแห่งตู้พระไตรเทศนาว่าการคราใด ยอยกพระไตรปิฎกอ้างอิง เป็นมิ่งมงคลเหล่าสาธุชนเลื่อมใสศรัทธา นำคนสู่ทางปัญญาผูกวิชาความรู้เข้าใจ นำห้อยพุทธเจ้าเพื่อสิเข้าถึงธรรมอำไพ โชติปัญโย องศาวโกผู้เฮืองใส เมื่อส่องโลกคราใด สว่างไปไกลถึงแดนนิพพาน